หรั่งพาไปสวัสดีค่ะ วันนี้ที่พาทุกคนมาเก็บเห็ดเอ่อ ถั่วนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวทิพให้ดูนี่เห็นไหมคะ เห็ดถั่ว เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เห็ดถั่วเริ่มขึ้นแล้ว กำลังขึ้นค่ะ เดี๋ยวเก็บไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทิพจะเอ่อทิพจะคัดเลือกเฉพาะ ดอกเอ่อขนาดเล็กนะคะ ดอกใหญ่ที่ไม่เอาแบบเนี้ย ถ้าเขา ถ้าตรงนี้สี ดำที่ไม่เอา อุ้ยนี่ได้อยู่นะคะ ถ้าเขาเปลี่ยนสีอะค่ะ เนี่ย ถ้าเขาเป็นสีดำเอาไม่ได้นะคะ แก่ กินไม่อร่อยค่ะ รสชาติไม่อร่อย เนี่ยคือแก่แล้วนะคะ เนี่ยดอกแก่ของเขาค่ะ เห็นไหมอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยที่จะไม่เอานะคะ เนี่ยคือแก่ค่ะ เขาแก่แล้ว เราจะเลือกเอาเฉพาะ เอ่อ เฉพาะดอกเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ แต่เขาขึ้นกระจายค่ะ ขึ้น ขึ้นไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วเลยค่ะ ปีที่แล้วอ่ะเยอะมาก ขึ้นเป็นกลุ่ม เดี๋ยวเรา เออ นี่ค่ะตรงนี้ ที่จะค่อยๆเดินเนาะ นี่ค่ะ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก เรียงกันตรงนี้นะคะ ขึ้นกระจาย
Mm, Där
That's two. Okay, you more look
Mycket small.
at other side too.
Nej, look där.
Look, have or not? Bora that okay. คือเขามีเชื้ออยู่ตรงนี้ค่ะ เขาก็ขึ้นที่เดิมนั่นแหละค่ะ แต่ เอ่อ โดนตัดหญ้าไปเนาะ โดนตัดหญ้าเขาก็เลย ไปกับหญ้ามั้ง เพิ่งเริ่มขึ้นค่ะทุกคนค่ะ ดอกแบบว่า สวยงาม นี่จ้ะ ที่มาเอาทุกปีอะค่ะ ตรงเนี้ย นี่ที่ที่ไม่เอานะคะ เห็นไหม มันดำค่ะ แก่แล้วค่ะ นี่จ้ะ ทุกคนเห็นไหม นี่จ้า จ้า เราจะคัดเลือกเอาเฉพาะดอก ไม่แก่ นี่ก็ เห็นไหมคะ อันนี้แก่แล้วค่ะ ดำแล้วค่ะ เออ เหมือนที่เห็น นี่จ้า อีกดอกหนึ่ง ขึ้นกระจายอะค่ะ ปีที่แล้วขึ้นแบบ โอ้โห เยอะมาก ขึ้นเป็นกลุ่ม กลุ่มใหญ่เลยค่ะ อันนี้ได้อยู่นะคะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะ ถ้าด้านในเขาขาวเอาได้ค่ะ ไม่แก่ แต่ดอกใหญ่เห็นไหมคะ ถ้าข้างในเขาเป็นเปลี่ยนสีเป็นสีดำอะค่ะ คือเขาแก่แล้วไม่เอาค่ะ นี่จ้ะอีกดอกนึง ขึ้นกระจาย อุ้ย ดอกนี้ไม่ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ดอกนี้ไม่ได้ นี่คือแก่ ดอกแก่ สีดำค่ะ ทิ้ง ให้ปล่อยให้เป็นเชื้อที่นี่จ้ะ อืม ตรงนี้ ตรงนี้เพิ่งขึ้นค่ะ นี่จ้า ที่เก็บ เอ่อ ตอนนี้อยู่ริมถนนเลยนะคะ ริมถนนเลยอะค่ะ เอ่อ ไม่รู้ว่าเสียงดังหรือเปล่านะคะ เจออีกตรงนี้ มาตรงนี้จ้ะ นี่จ้า อุ้ยตัว อันนี้อวบมากค่ะทุกคนค่ะ นี่จ้ะ ขาอวบมาก นี่จ้ะ อู้ มองหาก่อน นี่จ้ะ อีกที่หนึ่งจ้า ดอกนี้ได้หรือเปล่าเนาะ อุ้ยได้จ้ะ เห็นไหม เขาเป็นสีขาว ดอกใหญ่ถ้าใต้หมวกเขาเป็นสีขาวใช้ได้เลยนะจ๊ะ เอาได้ไม่เป็น ไม่เป็นไร อร่อย เดี๋ยวก่อน นี่ ต้องมองดีๆอะค่ะ เขาอยู่ เขาอยู่ เอ่อ ใต้หญ้าค่ะ นี่จ้า ดอกนี้ก็สวย ตรงไหนอีก อุ้ย ทำไมเราเดินผ่านมาเราไม่เจอดอกนี้ ต้องมองดีๆจริงๆค่ะ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็สวย อุ้ยขาอวบมาก ขาอวบมากค่ะทุกคน ตรงตรงตรงนู้นอีกค่ะ อุ้ย นี่ อุ้ยดอกนี้ไม่ใช่ดอกนี้ไม่ เหมือนแก่ นี่ นี่จ้า ดอกนึง ดอกนี้แก่เปล่า เหมือนจะแก่นะคะทุกคนเห็นไหม เนี่ยอย่างนี้ไม่เอานะคะแก่ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อต่อไป ปีหน้า นี่จ้ะ อันนี้สวยค่ะ ค่ะ อุ้ย ค่ะ โอ้นี่ดอกนึงจ้ะ นี่ ทุกคนเห็นไหมคะนี่ นี่จ้า โอ้เขาเยอะอยู่นะแต่เขาอยู่ด้านล่างใต้ ใต้หญ้าแบบนี้ค่ะมันก็เลยมองไม่เห็น นี่อีกดอกนึงจ้ะโผล่ขึ้นมา ต้องมองดีๆจ้ะ ดอกนี้ได้นะคะ ไม่แก่มาก อืมนี่จ้าเจออีกแล้วนี่ นี่จ้ะ จ้าสวย นี่จ้าอยู่ใกล้ๆกัน ใกล้กันเหมือนจะแก่ป่ะ เสียงรถอาจจะรบกวนหน่อยนะคะ เสียงดังอุ้ยนี่จ้ะ ดอกนี้เดินผ่านเข้าไปได้ไงทำไมที่มองไม่เห็น นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง ทุกคนจ๋า อุ้ย นี่จ้ะ นี่จ้าสองดอก สองดอกขึ้นเรียงกันจ้ะ อุ้ย จ้า เห็นไหม จ้า อุ๊ยนี่เห็ดอะไรคะทุกคน อุ้ย เห็ด เอ่อ แชมปิญอง อะไรอ่ะ ที่เขาบอกว่าเห็ด เนี่ยมีดอกเล็กของเขาด้วยค่ะทุกคน เนี่ย ใช่ไหม แชมปิญองอะค่ะ ดอกแก่เขาจะเป็นแบบนี้ และดอกอ่อนเขาจะเป็นแบบนี้ มีสองดอกเองอะค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีแค่สองดอก ส่วนมากเห็ดไอเนี่ยเขาจะมาคู่กันจริงๆนะคะ แชมปิญองกับเอ่อ เห็ดถั่วเนี่ยค่ะ แล้วก็เห็ดดำนะคะ อ่าที่ที่รู้ที่อีกที่หนึ่งค่ะ ที่ทิพย์จะไปเก็บพาเดี๋ยวเดี๋ยวที่พาไปเก็บเนาะ อีกที่หนึ่งเยอะมากอีกจุดหนึ่งอะค่ะ อันนี้คือเป็นจุดเล็กๆไม่ เราลองลองมาดูก่อนว่าเขาขึ้นหรือเปล่า จุดเล็กๆไม่ไม่ใหญ่มากตรงนี้ค่ะ สนามหญ้าตรงนี้ เดี๋ยวเรา มาตัดขากันเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวเรามาขูดขา เอ่อ เห็ดชนิดนี้ เดี๋ยวที่จะต้องไปลอกเอ่อ ลอกตรงนี้ออกนะคะเนี่ย ลอกตรงนี้เขาออกค่ะ เนี่ย แต่เราไม่มีเวลาลอกนะคะเดี๋ยว เนี่ยลอกตรงนี้ออก ลอกที่เขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะลอกออกเงี้ยค่ะแล้วก็ล้างอะค่ะ เงี้ยค่ะ ลอกออกแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย เดี๋ยวที่ไป เดี๋ยวที่ไปลอกที่บ้านนะคะเดี๋ยวแต่อันนี้ที่เอ่อตัดขาเอาดินเขาทิ้ง ไว้ที่นี่อะค่ะเชื้อไว้ที่นี่เนาะ ตัดตัดขาให้ทุกคนชมนะคะ ค่ะ อันนี้น่าจะเก็บป่ะคะ อันนี้ที่ไม่เอานะคะ ถ้าเป็นแบบว่า สีดำอย่างเงี้ยค่ะ สีดำอย่างนี้ไม่เอาค่ะ ทิ้ง เขาแก่แล้ว เอ่อ รสชาติไม่อร่อยค่ะ ค่ะ อันนี้ขาอวบมากเลยค่ะ เห็ดชนิดนี้เอ่อเหมือนกันกับเห็ดเอ่อ เห็ดอะไรนะ เห็ดโคนน้อยทางภาค ภาคเหนือบ้านเมืองไทยอะค่ะ ที่เมืองไทยก็เขาเรียกเห็ดโคนน้อยอะค่ะ อันอันดอกเล็กๆที่เขาเอาไปเพาะปลูกอะค่ะ เพาะเนาะ ที่เขาเอาเพาะขายอะค่ะ อย่างนั้นแหละ แต่อันนี้เขาขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ รสชาติเดียวกันค่ะ รสชาติของเขารสชาติเดียวกันเลยค่ะ แต่เห็ดอันเนี้ยเขาขึ้นเองตามธรรมชาติอะค่ะ ไม่ได้เพาะนะ รสชาติเหมือนกันกับเห็ดโคนน้อย คนอีสานก็เรียกเอ่อเห็ดปวก <laughs> นี่เห็ดปวกฝรั่ง <laughs> ได้ไม่ค่อยเยอะค่ะ ได้แค่นี้แหละ เขาเพิ่งเริ่มขึ้นเองค่ะ ทุกคนค่ะ เขาเพิ่งเริ่มมา ยังยังไม่ค่อยเยอะ ปีที่แล้วที่มาหูได้เต็มถังเลยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ที่มาที่ได้เต็มถังเลยค่ะ ถังเอ่อสิบลิตรอะค่ะ เยอะมาก ขึ้นเป็นกลุ่มแบบ เยอะ แล้วปีนี้ฝนน้อยด้วย ฝนไม่ค่อยตกค่ะ เขาก็เลยขึ้นได้ไม่เต็มที่อะค่ะ สภาพอากาศเปลี่ยน อันนี้ดอกใหญ่แต่ไม่แก่นะคะ เห็นไหม ด้านในสีขาวเห็นไหมคะ ก็เลยเอานะคะ ถ้าด้านในเขาเป็นสีดำไม่เอาอะค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า นี่ให้ชม นี่ค่ะ ที่ได้วันนี้ค่ะ ได้ไม่ค่อยเยอะ ได้นิดหน่อย <laughs>